รับประวัติคุณเหม่งคร่าวๆก่อน คนอื่นเนี่ยเขารวยจากยาเสพติดเนี่ยด้วยการขายกันในโลกภายนอกนี่แหละ แต่ว่าคุณเหม่งเนี่ยรวยจากการ ขายยาเสพติดในคุกนี่อันนี้น่าสนใจ แต่ตอนอื่นเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ VIP ก่อน วันนี้เนี่ยคุณพิงกี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในคุก
ครับ
มีข่าวมากมายว่าเขาได้รับสิทธิ์ VIP VIP มีจริงไหม
VIP ผมบอกให้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นดาราหรอกไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลสสอะไรก็แล้วแต่ มันไม่จำเป็นพี่ VIP เนี่ยหมายถึงว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาแล้วเข้าไปในคุกแต่เรารวยหรือเรามีเงินแค่นั้นก็ VIP แล้ว
อืม
VIP ในที่นี้หมายถึงว่าเรา
เออ
ไม่อยากซักผ้าโอ้ยเดี๋ยวเล็บเจ็บ
เออ เออแล้วไง
เราก็ไปจ้างเขาซักพี่เดือนละ 300 บาทเองจ้างนักโทษด้วยกันเนี่ยซักผ้า
อืม อืม อืม
เท่านั้นเราก็ไม่ต้องซักผ้าแล้ว
เออ
แล้วเราเข้าไปเราอยากนอนสบาย
เออ
กินอยู่หรูหรานอนสบาย VIP
อืม
ถูกต้องไหมเราก็ไปจ้างเขา ทำงาน
อาหารเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดสมมติว่าคุณเราเข้าไปแล้วเราอยากกินสุกี้อ่ะเราทำไงได้ไหม
ได้ครับอยากกินสุกี้เราก็ไปเบิกซื้อกินเลยพี่ในเรือนจำเขามีร้านค้าให้เบิก ขอแค่เรามีเงินอย่างเดียวแค่นั้นน่ะเราทำอะไรก็ได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในกฎกติกาของเรือนจำเขาคำว่า VIP ในเรือนจำเนี่ยคือ นอนสบาย
นอนแอร์ไหม
ไม่มีครับแอร์ไม่มีครับ 100% คำว่านอนสบายของผมเนี่ยคือ VIP ก็คือเราเนี่ยเข้าไปปุ๊บเราไม่รู้จักใคร เราก็จะต้องไปนอนเบียดกับเขา
อืม เออ
นอนเบียดกับคนที่เราไม่รู้จัก
อืม
เราก็ไปซื้อที่นอนเอา ซื้อที่นอนหมายถึงว่าเราไปซื้อกับเพื่อนเนี่ยในคุกด้วยกันเนี่ย
เออ
จะมีคนที่ไม่มีญาติ
เออ
เขาไม่มีเงิน
อืม
แต่เขาเป็นคนที่อยู่ก่อนแล้วคนเก่า
เออ
คือว่าเหมือนขาใหญ่กูนอนสบายกูไม่เบียดใครอ่ะ
อืม
เราก็เข้าไปพี่ผมอยากได้ที่นอนดีๆปรึกษาเลย
อืม
เฮ้ยได้เดน้องเดี๋ยวผม ให้ 5,000 โอ้โหขายให้ไวเลยพี่
เออ
5,000 ได้นอนที่ดีๆแล้วแค่นั้นก็ VIP แล้ว
วิเคราะห์ว่าคุณพิงกี้เนี่ยที่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยสบายไหม
เขาสบายในส่วนหนึ่งอยู่แล้วครับ สบายตรงนี้เขามีเงินอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะ อยากกินดีๆอยากอยู่สบายใช้เงินซื้อกับนักโทษ ซื้อนายไม่ได้หรอกผมบอกให้
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือตอนนี้ไม่มีแล้วในเรือนจำหมด
ใช้ไม่ได้
ไม่มีเลยครับไม่มีเป็นศูนย์ เพราะว่าตอนนี้กรมราชทัณฑ์เนี่ยกำชับมากเรื่องนี้นะครับมันหมดตั้งแต่ตอนผมอยู่แล้ว ในเรือนจำอ่ะโทรศัพท์ไม่มีแล้วตอนผมอยู่นี่ตั้งแต่ปี5 กว่าๆหมดแล้วพี่ไม่มีแล้วเขียนจดหมายอย่างเดียวเลยตอนนี้
ทำไมเขาถึงไม่มีโทรศัพท์มือถือ ในคุก
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นการแพร่กระจายของยาเสพติด สั่งการมาจากในเรือนจำเยอะมากจะมีการซัดทอดเข้าไปในเรือนจำถูกจับคนนอกถูกจับก็บอกว่าเอามาจากคนนี้เอามาจากนาย A นาย B นาย C
ซึ่งอยู่ในเรือนจำ
ใช่ซึ่งอยู่ในเรือน